หากไม่ได้ทำงานที่รัก ก็ขอให้รักในงานที่ทำ ประโยคนี้เนี่ยถือเป็นประโยคคลาสสิกปลอบใจคนที่มีภาวะ burnout หมดไฟหรือหมดแรงจูงใจในการทำงานเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆ เพราะใครๆต่างก็อยากจะทำงานที่ตัวเองรักหรือชื่นชอบกันทั้งนั้น แต่จะมีสักกี่คนกันที่ทำตามความฝันนั้นได้สำเร็จ จึงทำให้คนส่วนใหญ่ต้องทนทำงาน หรือทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบขนาดนั้น เพื่อความอยู่รอดหรืออะไรก็ตามแต่ และพอเราทนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนานๆเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นความเครียดสะสม จนนำพาร่างกายและจิตใจของเราเข้าสู่ภาวะ burnout แล้วส่งผลให้เกิดโรคต่างๆได้อีกด้วย เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเดินไปถึงจุดนั้น ก็มาดูกันค่ะว่า ภาวะ burnout เนี่ยมันคืออะไร และมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
เกลาไปเล่าไป รายการที่จะพาคุณมาถอดรหัส หรือสูตรการพัฒนาตัวเองจากซีรีส์ภาพยนตร์ละครและหนังสือ และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหากัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเกลานิสัยอันตรายกันนะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับคำสองคำนี้ก่อนค่ะ นั่นก็คือคำว่า burn out และ brown out เพราะทั้งสองคำนี้มีความเกี่ยวเนื่องกัน ซึ่งเป็นภาวะของการหมดไฟหรือหมดใจในการทำงานของเรานั่นเอง burn out ก็คือ ภาวะหมดไฟหรือขาดแรงจูงใจในการทำงาน เป็นภาวะที่เราเนี่ยจะรู้สึกเคร่งเครียด เบื่อ เศร้า เหงา เซ็ง เฉื่อยชาในการทำงาน และไม่มีอารมณ์อยากจะทำอะไรต่อทั้งนั้น ซึ่งภาวะเช่นนี้จะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายอีกด้วยค่ะ มันจะคล้ายๆกับอาการ brown out ที่หมายถึงภาวะหมดใจในการทำงาน แต่ต่างตรงที่อันนี้หมดใจแต่ไฟไม่หมด ซึ่งภาวะ brown out เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานอย่างไม่มีความสุข เบื่อหน่ายและทุกข์ทรมาน ซึ่งอาจจะเกิดจากเงื่อนไข หรือระบบบางอย่างขององค์กร ซึ่งคนที่มีภาวะนี้เขาก็ยังทำงานได้ตามปกตินั่นแหละค่ะ แต่แค่ความผูกพันระหว่างองค์กรกับพนักงานเนี่ยจะค่อยๆลดน้อยลง จนกระทั่งจากลากันในที่สุด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไออาการ burnout และ brownout เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรและมีสาเหตุอะไรบ้าง แต่ถ้าจะให้เล่าเฉยๆมันก็จะดูน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเราจึงได้หยิบยกซีรีส์เรื่อง The Sound of Your Heart หรือชื่อเรื่องไทยก็คือ ครอบครัวจิตหลุดเพี้ยนสุดหัวใจ มายกตัวอย่างให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ได้ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงของชีวิตนักเขียนการ์ตูนชื่อดังในเว็บตูน ชาวเกาหลีใต้ที่มีชื่อว่าโซซอก ซึ่งเขาเนี่ยได้เขียนเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของตัวเอง และครอบครัวที่กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ ว่าต้องผ่านมรสุมอะไรมาบ้าง แล้วในเรื่องนี้นะคะ ก็ได้นักแสดงชื่อดังมากฝีมือที่ได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งเอเชีย อย่างลีกวางซูมาเป็นนักแสดงนำอีกด้วย รับรองว่าความสนุกและความฮาเต็มพิกัดแน่นอนค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้เล่าว่า โซซอกเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาไม่ดี เรียนไม่เก่ง แล้วก็ไม่เอาไหนอีกต่างหาก แต่ตัวโซซอกเองก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนชื่อดัง เขาจึงได้พยายามฝึกฝนและหัดวาดภาพอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นตามที่คาดหวังไว้ เพราะความเป็นจริงแล้ว ครอบครัวของโซซอกเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับความฝันนี้สักเท่าไหร่ เพราะมองว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงเอาซะเลย ทั้งพ่อแม่และพี่ชายของโซซอกเองก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนเขาเลย อีกทั้งยังบอกให้เขาเนี่ยตัดใจแล้วก็ล้มเลิกความฝันนี้ไปอีกต่างหาก คิดดูสิคะว่าทั้งโดนคนรอบข้างและสังคมกดดัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในครอบครัวอีก ถ้าเป็นเราเราก็คงหมดไฟและหมดกำลังใจในการสู้ หรือทำงานตามความฝันนั้นไปนานแล้ว และไหนจะโดนเรื่องระบบขององค์กรที่เราเข้าไปทำงานด้วยกดดัน หรือทำให้เคร่งเครียดอีก ก็ยิ่งมีแนวโน้มให้เราเนี่ยหมดไฟหรือหมดใจได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ อย่างในตอนต้นของเรื่องนะคะ โซซอกเขาได้เขียนการ์ตูนแนวที่เขาชื่นชอบและสนใจส่งไปให้กับบก.ของบริษัทเว็บตูน แต่ก็โดนตีกลับมาเป็นว่าเล่นเลย เพราะทางบริษัทเนี่ยมองว่าแนวการเขียนของเขามันไม่น่าดึงดูด และเป็นที่สนใจของตลาด มีหลายครั้งที่เขาท้อใจจนเกือบจะล้มเลิกความฝันนี้ไป แต่ท้ายที่สุดเขาก็ทำมันจนประสบความสำเร็จ และเป็นนักเขียนการ์ตูนชื่อดังตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ในกรณีของเราเราอาจจะต่างจากโซซอกไปบ้าง ตรงที่โซซอกนั้นเขามีความรักในด้านนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีอุปสรรคจนทำให้เกิดภาวะ burnout ไปบ้างก็ตาม แต่ในกรณีที่เราต้องทนหรือฝืนทำในงานที่ไม่ชอบล่ะ เราจะทำยังไงดี และมันมีวิธีอะไรบ้างในการแก้ไข หรือบรรเทาอาการเหล่านี้ได้บ้าง ในวันนี้เราจึงได้นำวิธีบรรเทาอาการ burnout มาฝากทุกคนกันทั้งหมด 4 ข้อดังนี้ค่ะ 1. พักผ่อนร่างกายและจิตใจ หมายถึงให้เราเนี่ยลองออกห่างจากงานซะบ้าง อาจจะใช้เวลาวันหยุดพักร้อนออกไปท่องเที่ยว หรือไปเปิดหูเปิดตาในสถานที่ใหม่ๆบ้าง เพราะมันเป็นการเยียวยาร่างกายและสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งอาจทำให้เราค้นพบแรงบันดาลใจใหม่ๆได้อีกด้วย เหมือนดังที่มินชี่ สมัชยาอัศวนิเวศ เด็กรุ่นใหม่อนาคตไกลที่เป็นถึงยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็เคยได้แชร์เอาไว้เหมือนกันค่ะว่า การพักไม่ใช่การขี้เกียจ แต่เป็นการเติมไฟในวันที่ใจเรา burnout ต่างหาก เพราะการพักก็ถือเป็นการ productive ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
สิ่งที่ทำให้เรา burnout ก็คือการที่แบบต้องทำอีกต้องทำอีกเราต้องดีกว่านี้ต้องทำให้ได้เยอะกว่านี้ บางทีมินชอบติดอยู่ในวังวนของความ productive มากเกินไป คือถ้าวันไหนที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็จะรู้สึกแบบวันนี้ไม่มีค่าเลยทำไมวันนี้เราขี้เกียจขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยทั้งนั้นที่จริงๆบางทีการพักก็คือสิ่งที่ productive ที่สุดที่เราจะทำได้เลยนะ
นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีด้วยนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และพยายามหากิจกรรมอื่นๆที่เราชื่นชอบมาทำเพื่อลดความเครียดจากเรื่องงานดู เพราะถ้าสะสมความเครียดเอาไว้มากๆ มันก็จะส่งผลในระยะยาวต่อร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ เริ่มง่ายๆจากการออกกำลังกายในห้องเล็กๆของเราเองก็ได้ 2. ลดเงื่อนไขในใจ และย้อนกลับไปมองที่เป้าหมายของเรา ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยเพื่ออะไรและลดความคาดหวังในเรื่องต่างๆลงบ้าง อย่าตั้งเงื่อนไขในการมีความสุขของเรามากเกินไป เช่น บางคนอาจจะมีเงื่อนไขกับตัวเองว่าต้องมี ต้องเป็น หรือต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน จึงจะยอมอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข ซึ่งความจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นก็ได้ แค่เราทำอย่างตั้งใจ และตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ส่วนชื่อเสียงเงินทอง หรือสิ่งต่างๆ ที่เราจะได้หลังจากนั้นก็ให้คิดว่ามันเป็นผลพลอยได้ก็แล้วกัน ซึ่งข้อนี้นะคะ มันก็จะไปตรงกับหลักธรรมหรือวิธีคิดแบบพุทธศาสนาที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ ที่หมายถึงการเอาใจกลับไปอยู่ที่ตั้งเดิมของมัน เพื่อให้เราเนี่ยได้รู้ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพื่ออะไรและจะได้จุดไฟที่กำลังมอดไหม้ให้กลับมาลุกโชติช่วงได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ 3. ลดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะถ้าเราเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องแบบนี้ ก็จะทำให้เราทุกข์และตกอยู่ในวังวนแห่งความคิดเช่นนี้อยู่ตลอดเวลา ให้คิดไว้เสมอว่าทุกคนล้วนแตกต่างและมีความพิเศษอยู่ในตัวเองกันทั้งนั้น เราแค่ต้องหาสิ่งนั้นของเราให้เจอและพัฒนามันต่อไป และอย่าลืมนะคะว่าเพราะความแตกต่างตัวนี้นี่แหละที่ทำให้โลกของเรามันขับเคลื่อนต่อไปได้ 4. ตั้งรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของตัวเองบ้าง เพราะถ้ามีรางวัลมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้เราลงมือทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น รางวัลในที่นี้อาจจะเป็นการได้เลื่อนขั้นได้เงินเดือนเพิ่ม หรือง่ายๆก็เช่น การทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้ว จะได้ออกไปเที่ยวในสถานที่ที่เราชื่นชอบ อย่างเช่นคาเฟ่แมว ทะเล หรืออาจจะเป็นการได้ออกไปกินของอร่อยๆที่เราชอบก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าใครกำลังประสบภาวะ burnout นี้อยู่ ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันดูนะคะ และไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองแย่ หรือไม่เอาไหน เพราะปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แต่เราแค่ต้องมีสติ พอรู้ว่าไฟกำลังจะมอด ก็พยายามหาทางแก้ไข หมั่นเติมเชื้อเพลิงและพลังให้แก่ชีวิตของเราบ้าง เพราะจะทุกข์หรือสุข มันขึ้นอยู่กับมุมมอง และทัศนคติของเราเองทั้งนั้น แต่ถ้าใครที่ลุกไม่ไหวจริงๆ ก็สามารถโทรไปขอความช่วยเหลือ หรือขอคำปรึกษาจากสายด่วนสุขภาพจิตได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ และไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเนี่ยเวอร์เกินไปหรือเปล่า เพราะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ ในการโทรไปขอคำปรึกษาเหล่านี้จากผู้เชี่ยวชาญจริงๆ เพราะภาวะเหล่านี้มันสามารถนำไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ ฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่า ร่างกายของเรา จิตใจของเรา ถ้าเราไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลจริงไหมล่ะคะ สุดท้ายนี้เราขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับงานที่ทำ และฝากไว้สั้นๆ2คำนะคะ นั่นก็คือคำว่า อดทนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
และเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าอยากให้เรามาวิเคราะห์ถอดรหัสหรือสูตรในการพัฒนาตนเองจากซีรีส์ภาพยนตร์ละคร หรือหนังสือเล่มไหนอีก สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับ